สวัสดีค่ะ คนนั้นนะคะ ช่อง Healer by Nattanan Punsuk9159 วันนี้เรามาทำคลิปกันนะคะในหัวข้อที่ว่า เรื่องร้ายที่คุณจะได้สลายไป ในปีนี้เรื่องดีที่จะตามตัวคุณไปในปีหน้าคือเรื่องใดนะคะ เรื่องที่อาจจะไม่ดีต่อใจเรื่องที่คุณอยากจะจบเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ เรามาถามให้คุณกันนะ เรื่องใดที่คุณจะได้จบสลายไปภายในสิ้นปีเรื่องดีที่จะตามติดคุณไปในปีหน้า 2569 นะคะ <laughs> เรามาดูพลังงานของคุณเลยนะ ชาวแรนดอม ชาว FC ของคุณนะทุกคนทุกท่านนะ น้อมจิตน้อมใจไปด้วยกันนะคะ ดูพลังงานของคุณด้วยกันค่ะ คิงเหรียญนะเป้าหมายคุณ ตัวตนของคุณ คุณเป็นตัวคุณที่พอใจในสิ่งที่คุณมีสิ่งที่คุณเป็นนะ เจ็ดเหรียญ Hangman The Fool <laughs> ตัวตนของคุณนี่เหมือนคุณให้คุณค่าตัวเองได้นะ คุณรู้ว่าจังหวะชีวิต บทเรียนที่ผ่านมามันทำให้เป็นตัวคุณที่มีอิสระมากขึ้น คุณเข้าใจว่าการที่คุณจะมีอิสระก็ต้องย่อมเกิดจากที่คุณมองทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเข้าใจ คุณละสิ่งใด คุณให้โอกาสใคร คุณให้โอกาสตัวเอง คุณให้โอกาสผู้อื่น คุณสามารถจะเป็นสิ่งใหม่ คุณชื่นชมตัวเองได้ คุณชื่นชมผู้อื่นด้วย คือพลังนะ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นพลังการจะเป็นอิสระได้ในตัวตนของทุกคนนะ มันต้องเริ่มจากเราไม่ยึดปล่อยวาง แต่เราไม่ได้ปล่อยตัว ปล่อยเนื้อ ปล่อยใจนะ การปล่อยวางหมายถึงปล่อยวางสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ บางครั้งมันก็ต้องยอมรับตื่นรู้ภายในนะ เหมือนคุณจะศรัทธาในสิ่งที่คุณมี คุณยินดีสิ่งที่คุณเป็นมากขึ้น ไม่ว่าคุณจะรวยมากน้อยเพียงใดนะ คุณไม่รู้นะ แต่คุณเหมือนคุณชื่นชอบตัวเอง คุณศรัทธา คุณมีพลังนะ คุณมีพลังแห่งการเป็นผู้ที่พอใจในสิ่งที่คุณมี และมันเป็นไพ่เหรียญนี่คือไพ่ราชาเหรียญนี่คือคุณศรัทธา คุณมี คุณมองว่าคุณมี คุณก็มีไง ถ้าคุณมองว่าคุณขาดถึงคุณมี มันก็รู้สึกว่ามันยังขาดอยู่ดี แต่นี่คุณเป็นคุณที่มองตัวเองในจังหวะที่มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่มีมันก็ดีอยู่แล้วนะ แต่เรามาถามให้คุณนะ สิ่งร้าย เรื่องร้ายๆใดที่จะต้องไม่ตามคุณไปนะ สิ่งใดที่ความร้ายที่จะต้องอยู่แค่ปีนี้ไม่ตามคุณไปนะ โชคร้ายใดเรื่องร้ายใดเรื่องทุกเรื่องนะ เรื่องร้ายๆนะ ว้าว ไพ่หนึ่งถ้วย Temperance เรื่องร้ายใดคะที่จะไม่ต้อง ตามคุณไป ถึงปีหน้า สี่ถ้วย เรื่องไม่ดีนะ เรื่องร้ายๆที่จะตกไปนะ ไม่ตามคุณไปในปีหน้า ว้าว อุ้ย ไพ่ความรู้สึกไพ่ถ้วยหมดเลยนะ10 เหรียญ เดี๋ยวเรามาเรื่องดีอ่ะ เรื่องดีที่จะตามติดคุณไปในปีหน้านะคะ เรื่องดีใดอ่ะ เรื่องใดที่จะอยู่กับคุณแค่ปีนี้นะ ปีนี้ แต่เรื่องใดที่จะตามคุณในปีหน้าไปตามติดคุณไปในปีหน้ามีเรื่องใดบ้างนะคะ เรื่องใดที่คุณจะได้ปล่อยวางภายในปีนี้ เรื่องไม่ดีทุกเรื่องนะ มันปล่อยวางกันได้หมดนะ ดีไม่ดีก็มันเป็น สิ่งที่มันเป็นประสบการณ์ของคนเรานะ นะ สี่ไม้ ปีหน้า ว้าว สี่เหรียญ 44 The Death ว้าว 8 เหรียญ The Sun อ่ะ The Sun ออกมา เรื่องใดแหละที่คุณจะได้ปล่อยวางจาก ปลายปีนี้ไปนะ มันเป็นไพ่ ถ้วยนะ 1 ถ้วย Temperance ลัคนาราศีธนูนะ ธาตุลม ไพ่ The Fool ไพ่ The Fool นี่ลัคนาราศีกุมนะ Hangman ก็พิจิกนะคะ เราลืมบอกกันไป ไพ่ถ้วย มาเต็มนะ <coughs> พฤกษ์มังกรกัน ธาตุดิน แล้วก็ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ไพ่เหรียญ พฤกษ์มังกรกันธาตุดินนะ ไพ่ถ้วย 10 เหรียญ เหมือนคุณจะปล่อยวางความคาดหวังกับความรัก คุณจะเข้าใจนะว่า รักที่ดีก็คือรักตัวเองนะ ใครรักคุณ ใครไม่รักคุณ คุณจะไม่ยึดติดนะ เหมือนคุณจะปรับพลังงานของคุณนะ คุณจะเติบโตทางพลังงาน เห็นไหมคะ เป็นไพ่ Temperance ไพ่สี่ถ้วย หมดเวลาแล้ว คุณจะเข้าใจชีวิตนะ คุณเข้าใจความรัก รักที่ดีคือรักตัวเองนะ คุณจะเข้าใจอย่างนี้นะ แต่ใครจะรักคุณก็เป็นสิ่งที่ดี แต่คุณเข้าใจ ในตัวเองเข้าใจความรู้สึกของตัวเองมากขึ้นคุณปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพลังงานของคุณ ได้ดีมากขึ้นนะคุณไม่ยึดว่าใครจะต้องมาให้คุณค่าคุณนะไพ่หนึ่งถ้วยที่ยื่นมาให้คุณนี่ คุณจะวางได้คุณจะใครจะมายื่นให้คุณหรือไม่มันไม่ใช่ ประเด็นของคุณตกไปนะพลังงานที่คุณจะปล่อยให้ตกไปในสิ้นปีที่ ถึงสิ้นปีนี้เนี่ยเป็นไพ่เห็นไหมขิงถ้วย ไพ่หนึ่งถ้วย เป็นไพ่ของการที่เหมือน คุณเติบโตมากขึ้นนะคุณเติบโตสิ่งที่คุณ ปลายปีนี้ที่คุณจะทิ้งไปคุณเข้าใจชีวิตนะว่าการที่คนเรามีใครมา support เป็นเรื่องที่ดีใครเห็นคุณค่าเป็นเรื่องที่ดี นี่คือคุณเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเรื่องที่ดีหมดเลยนะเหมือนคุณเติบโตทางความคิดทางจิตวิญญาณของคุณนะคุณนิ่งมากพอคุณเข้าใจว่า ครอบครัวที่ดี มันก็มีอยู่ ที่คุณยอมรับเมื่อคุณเห็นข้อดีของการที่มีคนในครอบครัวความรักความสัมพันธ์คุณเห็นข้อดีของทุกสิ่ง มันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเติบโตนะคุณเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือสิ่งที่คุณ อาจจะได้พบ จบไปภายในปีนี้เหมือนคุณเติบโต ในทุกย่างก้าวนะคุณเห็นคุณค่าใน ผู้คนคุณเห็นคุณค่าในความรู้สึก ของทุกคนที่อยู่รอบตัวคุณแต่คุณก็ ไม่ได้ยึดติดความรู้สึก เนี่ยไพ่หนึ่งถ้วยคุณไม่ยึดติดนะคุณมองว่าถ้วยที่ยื่นมา มันก็ไม่ใช่ปัญหานะใครดีกับคุณเป็นสิ่งที่ดีแต่ใครไม่ชอบคุณใครรักคุณ คุณไม่ได้ยึดติด ความรู้สึกอีกต่อไปนะมันคุณอิสระคุณเป็นอิสระคุณเป็น The Fool เนี่ยเห็นไหมคุณเป็น The Fool เพราะคุณมองทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเข้าใจชีวิต Hanged Man The Fool มาใกล้กันนี่คือการตกผลึกทางความคิดนะคุณเติบโต คุณให้คุณค่าตัวเองได้คุณให้คุณค่าผู้อื่นแต่คุณไม่ได้ เฝ้ายึดติด กับใครอีกต่อไปนะคุณให้ความสำคัญกับทุกคนทัดเทียมกันนะไพ่ถ้วยไพ่เหรียญ ครอบครัว ทุกคนในครอบครัวเป็นหนึ่งกันนะคุณเข้าใจว่าทุกสิ่งนะ มันเป็นสิ่งที่คนเรา มันต้องมีคุณค่า ในตัวเอง และเมื่อนั้น คุณค่าของคุณก็ส่งออกไปนี่คุณเชื่อในพลังงานทุกสิ่งทุกอย่างนะคือสิ่งที่คุณโตนะเหมือนคุณโตข้ามปีนะ สิ่งที่โค้ชเห็นนะ และสิ่งใดที่จะรอคุณอยู่ในปีหน้า เพราะคุณมั่นคงทางด้านจิตใจนะทุกสิ่งมันพร้อม คุณโตทางความคิดทางจิตวิญญาณนะไพ่สี่ไม้นี่111นะคะ1 1รอบด้านเลยนะคุณเติบโตเห็นไหมคะคุณ อาจจะมีใครมา support คุณรอ support คุณหรือคุณก็เป็นคนที่ support คนอื่นอยู่แล้วคุณเป็นความมั่นคงของผู้คนใน ผู้คนที่อยู่รอบตัวคุณด้วยนะไพ่สี่ไม้เห็นการเห็นคุณค่าในตัวตนคุณเห็นคุณค่าในผู้อื่น การ support การดูแลตัวเอง การดูแลผู้อื่น การรักษาในสิ่งที่มี เหมือนคุณรู้จัก เก็บหอมรอมริบดูแลตัวเองได้ทุกอย่างนะ คุณรู้ คือคุณรู้คุณค่าของตัวคุณเองตั้งแต่ปลายปีที่แล้วมาแล้วนะเพราะไพ่หนึ่งถ้วยนี่คือการที่คุณรักตัวเองได้ มันไม่ใช่เรื่องร้ายนะเหมือนมองว่าคุณโต คุณโตนะไม่มันไม่ได้ร้ายตามที่มันจบ ตัดจบสิ้นปี มองเหมือนคุณล้างพลังงานลบได้นะ มันไม่ได้ร้ายนะ มองว่าล้างพลังงานลบๆความยึดติดว่าใครจะชอบไม่ชอบนี่คุณวางได้หมด มันไม่ได้เป็นพลังงานลบอย่างที่ว่าเราว่าร้ายนะมันไม่ได้ร้าย แต่ร้ายที่ว่าคุณล้างพลังงานเก่าๆของคุณได้ <coughs> เป็นสิ่งใหม่ The Death ก่อเกิดนะ การจบ การเห็นคุณค่า เพราะคุณเห็นคุณค่าตัวเองนี่แหละ คุณจบพลังงานลบ พลังงานที่เหมือนกับ คุณเรียนรู้ชีวิตเนี่ยคุณเรียนรู้ชีวิต คุณให้คุณค่า คุณค่าของทุกผู้คนทุกสรรพสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณแปดเหรียญคือ มันเป็นพลังนะ เป็นพลังความหนักแน่นมั่นคงนะ สิ่งที่รอคุณอยู่ คุณเติบโตทางความคิดทางจิตวิญญาณ คุณสุขสว่างมากพอนะ คุณเห็น ว่าทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณมันมีคุณค่าทัดเทียมกันนะ คนเราทุกคนก็อยู่ใต้ฟ้าเดียวกัน ไม่ต่างกันนะ ไม่ว่าใครจะมากยากดีมีจนอย่างไรก็แล้วแต่สวยหล่อดูดีหรือไม่ มีสิ่งใดก็มันเหมือนกับมีความสุขสว่างอยู่กลางใจทัดเทียมกันเมื่อคนเปิดโลก เปิดความรู้สึกก็จะเห็นแสงแห่งพระอาทิตย์สาดส่องให้พวกเราอยู่เสมอไปเลยนี่คือสิ่งที่รอคอยเป็นความมั่นคงนะที่คุณเห็น คุณจะเป็นพลังแห่งผู้ที่ เป็นความมั่นคง เป็นความสุข รู้คุณค่าในตัวเอง รู้คุณค่าทุกตนกล้าเริ่มสิ่งใหม่ คุณเชื่อในหลักแห่งการเปลี่ยนแปลงนะ เหมือนคุณเติบโตนะ สิ่งที่คุณเห็นนะ คุณไม่ได้มองว่าการเปลี่ยนแปลงของคุณคือคุณเติบโต ทางความคิด คุณนิ่งมากพอนะ คุณรู้ว่าการที่คนเราจะอยู่ในจุดที่ดี มันก็ต้องเริ่มจากที่เรา เชื่อมั่นนะ เชื่อมั่นในสิ่งที่เรามีในสิ่งที่เราเป็น เป็นความศรัทธาเป็นพลังนะ คุณจะตัดจบพลังลบได้นะ พลังลบแห่งการ รอคอยใครมา support รอใครสักคนมาชื่นชมได้ นี่คือเป็นพลังลบที่คุณ อาจจะมีติดตัวอยู่ คุณจะ ออกจากพลังงานลบได้นะ สิ่งที่คุณเห็นนะ เป็นพลัง ของคุณที่ผ่านเรื่องที่ไม่ดีก็คือพลังลบที่ การที่คุณเฝ้า รอคอยใครมาชื่นชมมา support คุณนี่แหละ คุณเริ่มจากที่คุณรู้ คุณค่าของตัวเองนะ ใครรักไม่รักคุณ คุณปรับพลังงานคุณได้เป็นคนใหม่เป็นสิ่งใหม่นะ มันได้เวลาคุณ กลับมา support การมาให้คุณค่าตัวเอง แล้วก็พร้อม support ผู้อื่นที่อยู่รอบตัวคุณด้วยนะชาวเราในครั้งนี้นะ คลิปนี้คนนัทก็ เดี๋ยวเรามาดูอะไรให้คุณเพิ่มเอาสักนิดนะคะ เป็นพลังของ ข้อความ จาก Higher Self ถึงคุณกันนะ สักนิดนะ นี่เราเปิดไพ่แล้วเรามาเสริมให้คุณในสำหรับ Spiritual Card นะคะ Higher Self ของคุณที่อยู่เบื้อง ลึกของคุณอยากจะสื่ออะไรถึงคุณ เป็นข้อความนะ สัก3ใบนะคะ ไม่มีใครเป็นความสุขเป็นความทุกข์ให้เราได้นะ ตัวเราคือผู้กำหนดนะ ทุกสุขนี่คือเหมือนไพ่มาบอกคุณนะ ว้าวจำไว้นะว่าความรักเยียวยาเธอได้ฉันใด ความเกลียดก็ฆ่าเธอได้ฉันนั้น เห็นไหมคะ พลังหมดเลยนะ พลังงานลบนี่มันสำคัญนะ พลังงานบวกสำคัญ ถ้าเราไม่รู้เท่านะ เราจะเกลียดมันความเกลียดมันเป็นเห็นไหมเป็นพลังงานลบไพ่สีมาผีสีถ้วยนี่คือการ คิดคำนึงสิ่งใด ความเกลียดชังเนี่ยเป็นพลังที่ ทำให้คนเรานะ ความคิด <coughs> ยึดติด มันเป็นพลังงานลบนั่นเองนะ ทุกๆวันใหม่คือโอกาสของเธอได้เปลี่ยนแปลงชีวิต เห็นไหมคะไพ่บอกคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะ เชื่อใจโปรดทำความเข้าใจประโยคนี้ เชื่อใจตัวเอง เชื่อใจผู้คน ที่อยู่ใกล้ตัวคุณก็ได้นะ คนที่เขาจริงใจกับคุณบางครั้งคุณก็อย่า ค้นหาไปนะ จากความเชื่อใจก็จะกลายเป็น สิ่งที่ทำร้ายกันได้นะ เชื่อใจตัวเองด้วย แล้วก็เชื่อใจ คนใกล้ตัวคุณด้วยนะ เป็นสิ่งที่ มันจำเป็นนะ บางครั้งถ้าเราไม่เชื่อกันนี่มันทำให้เป็นสาเหตุได้เหมือนกันนะ สาเหตุ แห่งความร้าวฉานได้นะ แล้วเรามาขยายคุณอีกสัก2ใบ เอ๊ะมัน มีไพ่ตัวนี้ออกมานะ สิ่งใดที่ไพ่อยากบอกอีกเพิ่มเติมนะคะ อาจจะมีความต่อเนื่องกันนะคะ โค้ชขออนุญาตเปิดเพิ่มอีก2ใบนะ ถึงเวลาแล้วที่เธอต้องค้นหาความหมายของการมีชีวิตใช้เวลาช่วงนี้ ใช้ช่วงเวลานี้ทำสมาธิเพื่อเข้าถึงความจริงสูงสุด ลองปรึกษาผู้เชี่ยวชาญในเรื่องที่เธอกังวลดูนะ นี่คุณอาจจะมีความกังวลบางสิ่งบางอย่าง ให้คุณใช้สมาธินะบางครั้งคุณก็จะอาจพบ หนทางนะหนทางที่คุณมันยังขัดข้องอยู่ในใจของคุณนั่นเองนะคะ เนี่ยความไม่เชื่อใจทุกสิ่งทุกอย่างนะให้คุณใช้พลังงานของคุณใช้สมาธิ อาจจะเจอ หนทางครูบาอาจารย์ ผู้เชี่ยวชาญสิ่งใดก็ได้นะให้คำแนะนำคุณได้นั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้โค้ชนัทก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นขวัญกำลังใจโค้ชนัทด้วยนะคะขออวยพรให้คุณเป็นความ สุขของตัวคุณเองนะทุกสุขไม่มีใครกำหนดให้คุณได้นะคุณเท่านั้นแหละเมื่อคุณวางมันก็ไม่ทุกข์นะ เมื่อคุณไม่เก็บมันก็ไม่ทุกข์นั่นเองนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ